โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
โรงเรียนแหลมทองผดุงวิทย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สองสองสาม หมู่สอง ตำบลแหลมทอง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ จำนวนนักเรียน สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการ นางปัทมาพุทธแสน และรองผู้อำนวยการ นายพิพัฒน์ตภา มาตรฐานการบริหารงานโรงเรียนสุจริต ประกอบด้วย ห้า มาตรฐาน ดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนแหลมทองผดุงวิทย์ ได้มีการจัดการเรียนรู้และส่งเสริม ให้นักเรียนพัฒนาตนเองตามคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต โดยการจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อ นวัตกรรม แหล่งเรียนรู้อย่างหลากหลาย และประเมินผลงานนักเรียน แล้วนำผลการประเมินไปใช้ในการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาพฤติกรรมของนักเรียน ให้มีคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต พร้อมทั้งให้มีการนิเทศภายในและให้บริการด้านวิชาการ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน โดยมีกิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมปรนนิบัติสถานที่ สอง กระบวนการเรียนรู้แบบจิตศึกษา เพื่อพัฒนาจิตใจ ให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม สาม กิจกรรมบอดี้สแกน เพื่อสร้างพลังเชิงบวก ให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในความดีของตนเอง สี่ ส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยี เพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ก้าวทันโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการทำเกษตร เช่น ปลูกผัก เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เพาะเห็ด หก จัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน มาตรฐานที่สอง การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนแหลมทองผดุงวิทย์ ได้ดำเนินงานด้านการเงินการบัญชี และพัสดุอย่างถูกต้อง ตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ประหยัด คุ้มค่า มีความโปร่งใส และตรวจสอบได้ ซึ่งได้รับการตรวจสอบและรับรองจากหน่วยงานภายนอก มาตรฐานที่สาม การบริหารงานบุคคล โรงเรียนแหลมทองผดุงวิทย์ ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเอง ด้วยการเข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต่างๆ รวมถึงโรงเรียนได้จัดอบรมพัฒนาครู เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ เช่น โครงการอบรมพัฒนาครู ด้านทักษะดิจิทัลเพื่ออนาคต การส่งเสริมให้ครูอบรมออนไลน์ การจัดทำแบบทดสอบออนไลน์ เพื่อให้ครูและนักเรียนได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการจัดกิจกรรม พี แอล ซี เพื่อสะท้อนปัญหาการจัดการเรียนการสอน และร่วมกันแก้ปัญหาที่พบในแต่ละสัปดาห์ นอกจากนี้ยังมีการให้ขวัญและกำลังใจครูอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ สี่ การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนแหลมทองผดุงวิทย์ ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ และบำรุงรักษาอาคารเรียน รั้วโรงเรียน จัดทำป้ายต้อนรับ ป้ายนิเทศ ให้พร้อมใช้งานตลอดเวลา ส่งผลให้บรรยากาศภายในโรงเรียน สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ มาตรฐานที่ ห้า ผลลัพธ์และภาพแห่งความสำเร็จ จากการดำเนินงานตามกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน มีคุณธรรมจริยธรรม และเกิดธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ภาพความสำเร็จในโรงเรียน จะส่งผลให้ชุมชนเป็นสังคมที่สุจริต ไม่คอร์รัปชัน มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และนักเรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป
สุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป